ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุตตะกูน เป็นระดับขั้นที่สูงกว่า มุสลิมทั่วๆไป อัลมุตตะกูนเป็นคนที่ perfect ที่สุด มุมินมุสลิมมุมินมุตตะกีนไม่เหมือนกัน เป็นมุสลิม อาจจะยังไม่ใช่มุมิน เป็นมุมิน อาจจะยังไม่ใช่มุตตะกีหรือมุตตะกีน จำให้ดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าเท่ากันหมดทุกคน นะไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดทุกคนมุสลิมพอบอกว่าเป็นมุสลิมประทับตราฉันเป็นมุสลิมแล้วเหมือนกันหมดคนไม่ใช่ ไม่เหมือนกัน เป็นมุมินบางทีอาจจะไม่ใช่มุตตะกีนก็ได้ แล้วที่ดีที่สุดมุตตะกีนเนี่ยมันจะครอบคลุมหมดมันจะครอบคลุมทั้ง มุมินด้วยมันจะครอบคลุมทั้ง มุสลิมด้วยเพราะฉะนั้นมุตตะกีนเนี่ยจะ perfect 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 ยังไง มันจะได้รับประโยชน์จากทุกอย่าง คนที่เป็นมุตตะกี นะระดับของตักวาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกุญแจแห่งความดีงามทั้งหมดที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมาในโลกนี้ สังเกตด้วยให้ดีนะครับ คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดกับพวกเราหลายครั้งแล้ววันนี้ก็จะพูดอีก จะพูดกับพวกเราอีก ในอัลกุรอานเวลาที่เราอ่านอัลกุรอาน เจอคำว่า อิตตะกุลลอฮ์ หรืออิตตะกิลลาห์ หรืออัลมุตตะกูนอัลมุตตะกีนรากศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับตักวาทั้งหมดเนี่ยอย่าเพิ่งรีบ ที่จะอ่าน อายัดอื่น ให้หยุดตรงนั้นก่อน แล้วดูว่าตักวาที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร มันเกี่ยวข้องกับอะไร เพราะตักวาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทุกอย่างในชีวิตของเราเลย ตั้งแต่เรื่องส่วนตัว ระหว่างเรากับสามีกับภรรยา เรากับลูก เรื่องแต่งงาน เรื่องการหย่าร้าง เรื่องการกินอาหารการกินอาหารก็มีตักวา ฮะการพูด การเดินการเหิน ทุกอย่างจะมีคำว่าตักวามากำกับหมดเลย แม้กระทั่ง กับคนที่เป็นศัตรูกับเราก็จะมีตักวามากำกับด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่มีตักวาเวลาที่เราไปเจอคำไหนมีพูดถึงว่าตักวาในอัลกุรอานอย่าเพิ่งรีบที่จะไป ตักวามีทุกอย่างมีทุกที่ อันนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงว่าตักวามันมีทุกที่อย่างนี้เนี่ยตกลงเรามีกี่ที่ที่เราใช้จริงๆเราใช้ตักวาในชีวิตของเราจริงๆกี่ที่ พี่น้องครับตักวาสำคัญขนาดไหนทุกวันศุกร์พี่น้องจะต้องได้ยินคำนี้ ถ้ามันไม่สำคัญขนาดนั้นเนี่ยคงไม่ต้องได้ยินทุกวันศุกร์ก็ได้อาจจะเป็นเพราะเราได้ยินทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ยะอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกาติได้ยินจนชา ได้ยินจนกระทั่งหูชาหูชา พอชาแล้วก็เลยจิ้มยังไงมันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ได้ยินมาจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องที่ ไม่คิดจะหาคำไม่คิดจะหาว่าเบื้องหลังของคำว่าตักวามันมีอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่ผมมองตอนนี้นะฮะที่จะทำให้เราเข้าใจตักวาก็คือว่าอ่านอัลกุรอาน อ่านอัลกุรอานแล้วมีสมุดจดบันทึกเล่มหนึ่ง หรือใครจะใช้เมโมในมือถือใน Android ใน device ของคุณก็แล้วแต่คุณ เจอตักวาเมื่อไหร่เก็บเอาไว้บุ๊กมาร์ก เขียนเอาไว้อ๋ออัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงตักวาอายะห์ที่ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่เท่าไหร่ แล้วเขียนกำกับด้วยว่าอายะห์นี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แล้ว สักวันหนึ่งนะลองดูลองทำในเดือนรอมฎอนดู เราจะได้ index ดัชนี ของคำว่าตักวาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในอัลกุรอานทั้งหมด และเราก็จะเอาไปใช้จริงในชีวิตของเราได้
وزادي قليل فمنا علي بعفو جميل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل.